สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอของบทที่ 8/10 แล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ดอปเพลอร์กันต่อครับ ต่อจากคลิปวิดีโอของบท ที่ 8/9 ซึ่งเราได้เกริ่นนำไปถึงปรากฏการณ์ดอปเพลอร์คร่าวๆแล้วนะครับ ต่อมานะครับบทนี้เราจะพูดถึงปรากฏการณ์ดอปเพลอร์กันต่อเลยนะครับ เป็นบทที่ 8/10 นะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ดอปเพลอร์เนี่ยครับเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงและผู้ฟังนะครับเคลื่อนที่สัมผัสกัน ย้ำสัมผัสกันหมายความว่าไงก็คือคนหนึ่งเคลื่อนที่คนหนึ่งหยุดนิ่ง หรือเคลื่อนที่เข้าหากันเคลื่อนที่วิ่งห่างออกจากกันคนนึงแหล่งกำเนิดหยุดนิ่ง คนเคลื่อนที่ก็ได้อันนี้คือเป็นการเคลื่อนที่ที่สัมผัสกัน มีความเร็วเกิดขึ้นนะครับเนาะ ที่ต่างกันออกไป ความถี่เสียงที่ผู้ฟังได้ยินก็จะเปลี่ยนไปจากความถี่อะไรครับ ความถี่เดิมที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดนั่นเอง นะครับเนาะผู้ฟังได้ยินนะครับความถี่เสียงที่ผู้ฟังได้ยินส่วนมากก็จะเป็น F อะไรครับ FO หรือ FL นะครับ ความถี่ที่ผู้ฟัง observer หรือว่า listener ได้ยินนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ครับผู้ฟัง observer นะครับ แล้วก็มีแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ source นะครับที่แปลว่า น้ำจิ้มเอาไว้จิ้มกินไม่ใช่นะครับ อันนี้ source นะครับก็คือแหล่งกำเนิดถ้าเป็น source S A U C E มั้งนะครับ แต่นี่คือ source ต้องมีตัว R ด้วยนะครับ แหล่งกำเนิดเสียงนะครับ แล้วก็มีคลื่นเสียงนะครับ ซึ่งคลื่นเสียงเนี่ยลักษณะพิเศษของมันก็คือจะชี้จากอะไรครับ แหล่งกำเนิดนะครับ ไปหาอะไรครับ ผู้ฟังเสมอทิศทางของมันครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะเป็น FO ส่วน FS นะครับ จะเท่ากับ V บวกลบ VO ส่วน V บวกลบ VS นะครับ ซึ่ง FO นะครับ ไม่ใช่ถ้าใส่ U เข้าไปก็เป็น UFO ไม่ใช่นะครับ FO คือความถี่ของอะไรครับ ตัว O ตัวนี้คือ observer นะครับ FS นะครับ คือความถี่ที่แหล่งกำเนิดปล่อยออกมา เพราะว่าเป็นความถี่ของ source เนี่ยครับ FS แล้วก็ V นะครับ V เฉยๆ ไม่มีห้อยอะไร คืออัตราเร็วของเสียงในอากาศ เมื่อขณะนั้นนะครับ ก็คือ ทิศทางของมันจะชี้จากแหล่งกำเนิดไปหาผู้ฟังเสมอ นะครับ VO ก็คือเป็นอัตราเร็วของผู้ฟังนะครับ หรือ observer ถ้าผู้ฟังหยุดนิ่ง VO ก็เป็น 0 นั่นเอง VS คืออัตราเร็วของ source หรือว่าแหล่งกำเนิดนะครับ ตัว S ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ซึ่งสูตรตรงนี้จะมีให้ในห้องสอบ แต่จะใช้บวกลบ กรณีเหล่านี้เราต้องพิจารณาเองนะครับ ซึ่งเราพิจารณาบวกลบเมื่อไหร่นะครับ จะใช้ยังไงนะครับ ซึ่ง ตัวบวกลบตรงนี้ครับ หลักการพิจารณาไม่ยากครับ จะเป็นบวกเมื่ออัตราเร็วแต่ละคู่ มีอะไรครับ มีทิศทาง ตรงกันข้าม โอเคไหมครับอัตราเร็วของแต่ละคู่จะมีทิศทางเป็นไงครับตรงกันข้ามจะใช้เครื่องหมายบวกนะครับ เนาะ แต่นะครับถ้านะครับ เราจะใช้นะครับกรณีเป็นลบเมื่ออัตราเร็วของแต่ละคู่มีของข้างบนนะครับหายไปไหนแล้วครับมีอะไรครับถ้าเป็นบวกก็คือทิศเป็นไงครับ ทิศ ตรงข้ามกันนะครับเนาะเป็นลบก็คือเป็นไงครับ ทิศทาง เดียว กัน โอเคไหมครับมันจะ ถ้ามันไปด้วยกันเนี่ยครับมันจะเป็นลบแต่ถ้ามัน สวนทางกันนะครับหรือว่าเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องหมายจะเป็นบวกนะครับเดี๋ยวเรามาพิจารณา เป็นคู่ๆไปก็แล้วกันครับตรงนี้นะ ข้อนี้นะครับผู้ฟังกับแหล่งกำเนิดหยุดนิ่งทั้งคู่นะครับ VO ก็เลยเป็น0 VS ก็เป็น0เนี่ยครับผมบอกไว้ว่า V ความเร็วคลื่นจะชี้จากแหล่งกำเนิดไปหาผู้ฟังเสมออันนี้คือ V เฉยๆนะครับเท่ากับ300เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นนะครับ Fs นะครับ จะเป็นบวกเป็นลบ ก็ช่างนะครับเพราะว่า VO กับ VS เป็น0เพราะฉะนั้นความถี่นะครับ FO ก็เลยเท่ากับเท่าไหร่ครับความถี่ FS ก็คือเป็นกรณีปกติที่ไม่มีความเร็วสัมพัทธ์ก็ไม่เกิดปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ คนก็ไม่ได้ยินอะไรครับเสียงความถี่ที่ต่างออกไป กรณีนี้ง่ายสุดครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้ยินก็คือเป็นความถี่เท่าเดิมนั่นเองกรณีที่2ครับถ้าผู้ฟังหยุดนิ่งแหล่งกำเนิดวิ่งเข้าหานะครับหมายความว่าไงผู้ฟังมีความเร็ว VO เป็น0แหล่งกำเนิดนะครับวิ่งเข้าหาด้วยอัตราเร็ว VS 10 เมตรต่อนาที ทีนี้นะครับ แหล่ง V ของเสียงนะครับชี้จากผู้ฟังไปหาแหล่งกำเนิดเสมอโอเคนะครับนี่คือ VS นะครับชี้ไปทางซ้าย นะครับแล้วก็เป็นไงครับแหล่งกำเนิดวิ่งเข้าหาผู้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งกำเนิดก็ชี้ไปทางไหนก็เคลื่อนที่ไปทางไหนด้วยครับไปทางซ้ายด้วย เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับจาก FO ส่วน FS เท่ากับ V บวกลบ VO ส่วน V บวกลบ VS เนี่ย เราจะใช้ตรงนี้เป็นบวกเป็นลบเราก็ไม่สนใจเพราะว่าเป็น0ใช่ไหมครับข้างล่างเนี่ยจะใช้อะไรดีครับบวกหรือลบ เคลื่อนที่ ทิศคู่ของมันครับคู่ V กับ VS เนี่ยเป็นไงครับทิศทางมันชี้ไปทางอะไรครับทางซ้ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะใช้เครื่องหมายอะไรดีครับ ถ้า อัตราเร็วคู่นั้นมีทิศทางเดียวกันก็จะใช้เป็นบวกหรือลบ ลบเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น300ส่วน200เท่าไหร่ครับ 290 ค่าของมันก็เลยเป็นไงครับ 300 ส่วน 290 ซึ่ง ความถี่ที่ผู้ฟังได้ยินอันนี้ค่าของนี้เป็นไงครับมากกว่าหรือน้อยกว่า 1 มากกว่า 1 อะไรที่มากกว่า 1 คูณกับค่านี้ก็ต้องเป็นไงครับก็จะได้ยินเสียงที่มีความถี่เป็นไงครับ ความถี่เป็นไง เพิ่มขึ้นก็เหมือนกับวิดีโอเมื่อกี้ใช่ไหมครับที่เป็นไงครับคนหยุดนิ่งรถวิ่งเข้ามาความถี่เสียงจะเป็นไงครับจะแหลมก็คือความถี่เพิ่มขึ้นนั่นเองกรณีที่2ก็คือเมื่อรถเป็นไงครับผ่านเราไปแล้วเนี่ยความถี่ที่ได้ให้เดาเลยว่าต้องเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง น้อยลงแล้วน้อยลงเท่าไหร่แล้วก็คำนวณได้ใช่ไหมครับผู้ฟังหยุดนิ่ง VO เป็น0นะครับแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ คลื่นเสียงเนี่ยจะชี้จากแหล่งกำเนิดเสียงไปหาผู้ฟังเสมอก็ชี้ไปทางซ้ายด้วยความเร็ว300 เมตรต่อวินาทีแหล่งกำเนิดนะครับ เสียงเคลื่อนที่ไปทางขวา VS เป็น 10 เคลื่อนที่ไปทางขวาเพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเราก็จะใช้นะครับ คนก็ยัง ผู้ฟังยังอยู่นิ่งอยู่เป็น0เป็นบวกเป็นลบก็ไม่สนใจก็เป็น300ข้างล่างเป็นไงครับ คู่ข้างล่างคือคู่ V กับคู่ VS V ชี้ไปทาง ซ้าย VS ชี้ไปทางขวาทิศทางเป็นไงครับสวนทางกันจะใช้ เครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายบวกก็เลยเป็น300ส่วน310ซึ่ง300ส่วน310เนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า1ครับ น้อยกว่า1ถ้าอะไรที่น้อยกว่า1คูณกับ f ความถี่ f0 ที่ได้ยินก็เป็นความถี่ที่เป็นไงครับ ก็ต้อง น้อยลง นั่นเองเห็นไหมครับเหมือนกับวิดีโอเนาะถ้ามันเคลื่อนที่ห่างออกไปเสียงมันจะทุ้มลงนะครับความถี่ก็จะเป็นไงครับน้อยลงนั่นเองกรณีที่4ครับผู้ฟังและแหล่งกำเนิดวิ่งออกจากกันนะครับแต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คืออะไรครับ คลื่นเสียงชี้จากแหล่งกำเนิดไปหาผู้ฟัง เสมอนะครับอันนี้คือ F0 นะครับชี้วิ่งออกจากกันเพราะนั้นเขาต้องวิ่งไปทางซ้ายแน่นอนใช่ไหมครับ V0 ก็เลยเป็น10 เมตรต่อวินาที VS นะครับก็เป็น10 เมตรต่อวินาทีครับวิ่งอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นจากคู่นี้นะครับเราต้องพิจารณาทั้งข้างบนข้างล่างแล้วเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า VO ก็มีอะไรครับ มีอะไร มีความเร็วมีอัตราเร็วแล้วนะครับชี้ไปทางเคลื่อนที่ไปทางซ้ายลองดูคู่บนก่อนนะครับคู่บน V กับ VO เขาชี้ไปทางซ้าย เหมือนกันเพราะฉะนั้นใช้เครื่องหมายอะไรเลยครับทางเดียวกันเครื่องหมายลบ ใช่ไหมครับแต่อีกคู่หนึ่งข้างล่างคู่ V กับ VS เป็นไงครับ V กับ VS ทิศทางเป็นไงครับอันหนึงชี้ไปทางซ้ายอันหนึงชี้ไปทางขวาทิศทางสวนทางกันก็เป็นอะไรครับ ได้อะไรเอ่ย ได้เลยครับ ก็ได้เป็นบวก เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วก็เลยได้เป็น 290 ส่วน 300 เท่าไหร่ครับ 310 290 ส่วน 310 นะครับ ย้าย fs ขึ้นมาคูณนะ อันนี้เป็นไงครับ น้อยกว่า 1 เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้ยินนะครับ ก็จะมีความถี่ที่เป็นไงครับ น้อยกว่า ก็ถูกต้องอยู่แล้ว ต่างคนต่างวิ่งหนีซึ่งกันและกัน ความถี่ที่ได้ยินก็ต้องเป็นไงครับ ต้องน้อยกว่านั่นเอง ก็ไม่น่าจะ นะครับ แต่มันอาจจะน้อยกว่า หน้าที่แล้วมากอยู่นะครับเนาะ ถัดมาครับกรณีที่ 5 ผู้ฟังและแหล่งกำเนิดวิ่งเข้าหากัน ผู้ฟังและกำเนิดวิ่งเข้าหากันก็คือ VO วิ่งไปทางขวา VS วิ่งไปทางซ้ายด้วยอัตราเร็ว 10 เมตรเท่ากันนะครับ แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมอยู่ก็คืออะไรครับ แหล่งกำเนิด คลื่นเสียงก็จะชี้จากแหล่งกำเนิดไปหาอะไรครับ ผู้ฟังเสมอ โอเคนะครับ ด้วยความเร็ว 300 เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นแล้ว VO ส่วน FO ส่วน FS เท่ากับ V บวกลบ VO ส่วน V บวกลบ VS นะครับ ก็สามารถแทนค่า V ก็คือ 300 ตรงนี้ใช่ไหมครับ แทนได้แล้ว เป็นบวกหรือเป็นลบก็ดูแต่ละคู่ คู่ของ V กับ VO บ้างนะครับ V กับ VO ก่อนนะครับ V ชี้ไปทางซ้าย VO ชี้ไปทางขวา ที่ทางสวนทางกันก็ใช้เครื่องหมายบวก อีกคู่หนึ่ง V กับอะไรครับ V กับ VS นะครับ V เคลื่อนที่ไปทางชี้ไปทางซ้ายนะครับ VS ชี้ไปทางซ้ายอีก เพราะฉะนั้นก็ใช้เครื่องหมายลบ เพราะว่าชี้ไปที่ทางเดียวกัน ข้อนี้ก็เลยเป็น 310 ส่วน 290 นะครับ เอา fs ขึ้นมาคูณก็เลยเป็น 310 ส่วน 290 ซึ่งค่านี้เป็นไงครับ มากกว่า 1 ถ้ามันมากกว่า 1 คูณกับ fs ความถี่ที่ ผู้ฟังได้ยินก็คือ FO เนี่ยจะมีความถี่เป็นไงครับ มากขึ้นหรือว่าเพิ่มขึ้น นั่นเองก็ถูกต้องอยู่แล้วต่างฝ่ายต่างวิ่งเข้าหากันความถี่ที่ยินก็ต้องเป็นไงครับ เพิ่มสูงขึ้นนึกถึงวิดีโอที่เราได้ดูกันนะครับเนาะ ซึ่ง ในกรณีที่1ถึง5เนี่ยครับพวกเราต้องแยกพิจารณาให้เป็นนะครับ กลับไปฝึกทำดูนะครับ ว่าจะเป็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเมื่อไหร่ลองฝึกวาดรูปดูนะครับ แต่ละกรณีปิดไว้แล้วก็ลองฝึกเขียนดู จนกว่าเราจะเข้าใจนะครับ เนาะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับ เราจะไปทำ ไปเรียนรู้นะครับแบบฝึกหัดของคลิปวิดีโอถัดไปได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ